ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DAYsBOOK Channel อี พี นี้เราไม่ได้พาไปขึ้นเขา แต่ว่าเราจะพาไปต้มไข่ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ไข่มาแล้วนะฮะ ซื้อจากร้านค้าสวัสดิการข้างในนี้ก็ เอ่อ ตะไข่ตะกร้าละ ห้าสิบบาท ส่วนแม็กกี้ ยี่สิบบาท ก็ซื้อได้เลยข้างในนะฮะ ตอนนี้เราก็ <laughs> กำลังจะเดินไปต้มไข่ที่บ่อ ข้างหน้านะฮะ ตรงนู้น ตรงที่มีคนเดินไปตรงนั้นนะฮะผมกำลังเดินหาบ่ออยู่ว่าจะบ่อต้มบ่อไหนดี มันมีหลายบ่อฮะ แต่ละบ่ออุณหภูมิก็จะแตกต่างกันไป เจ็ดสิบบ้าง สามสิบบ้าง สี่สิบบ้าง ไม่รู้จะแช่บ่อไหนดี เอ้ย ไม่รู้จะต้มบ่อไหนดี เออก็ระหว่างที่เดินหาบ่อที่เราจะเอาไข่ลงไปต้มนะฮะ ทางมันก็จะเล็กๆหน่อย ระหว่างที่เดินหาบ่อที่จะเอาไข่ลงไปต้มเนี่ย ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าตกลงไปเนี่ย ไข่อาจจะสุกได้ ไข่ในตะกร้าเหรอ ไม่ ไข่กูเนี่ย วิธีที่จะเอาไข่ลงไปต้มนะฮะ เราก็จะต้องใช้ไม้ตะขอที่เขามีให้ เอาไปเกี่ยวกับตะกร้า แล้วก็เอาลงไปต้มเลย เฮ้ย แม็กกี้ ลืมแม็กกี้ เอาใหม่ ก็เกี่ยวกับตะขอแล้วก็เอาลงไปต้ม บ่อนี้อุณหภูมิ เจ็ดสิบสามจุดเก้า องศานะครับ แช่ไข่ สิบหก นาที
ดูต้องดูสมบัติเอามา เอาไข่มาลวกแปดแผง
โอเคครับ หลังจากที่เราได้ไข่มาแล้วนะครับ ต้ม สิบหก นาที สภาพไข่ก็จะเป็นอย่างนี้ ว้าว นี่ ก็จะมีรอยร้าวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไงโอ้โห ว้าว คือไข่ขาวของเขาเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆแบบเยลลี่ และไข่แดงของเขาเนี่ย มันจะมีความแบบแข็ง ว้าว สุกพอดีพอดีแบบอร่อยมาก หลังจากที่เรากินข้าวกลางวันเสร็จแล้วนะครับ เชื่อไหมว่าภายในหนึ่งชั่วโมงเนี้ย ผมกินไข่ประมาณแบบเกือบสิบฟองแล้วอะทั้งที่ไปลวกเองแล้วก็ทั้งที่สั่งเป็นยำไข่ของที่นี่ ผมเชื่อเลย ไข่แข็งแรงแน่นอนเลยกินกินไข่เยอะขนาดเนี้ย
A few minutes later.
ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าของน้ำตกแจ้ซ้อนแล้วนะครับ ระยะทาง สองร้อย เมตร ไปต่อครับ มาถึงนี่ทั้งทีต้องจัดหน่อยแล้ว แล้วก็นวดเสร็จไปแล้วนะครับ เอ่อ สำหรับคลิป One Day Trip อี พี นี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กด Subscribe กด Like กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย